จังหวัดลพบุรีจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัด ประจำปี 2568 ปีที่ 27 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัด ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม 2568โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ที่โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ซับลังกา ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี โดยกิจกรรมประกอบด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวัน เด็กนักเรียน และมอบชุดนักเรียนสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์กีฬาแก่นักเรียน เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล ส่งความห่วงใยและเป็นขวัญกำลังใจแก่คุณครูและนักเรียน จากนั้นได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค โดยเหล่ากาชาดจังหวัดและส่วนราชการต่างๆของจังหวัดลพบุรีร่วมบริจาคในครั้งนี้อีกด้วย